อ้าว เดือนพฤษภา พศสองห้า หก เจ็ด ครับนี่ก็ มาทำงานที่ เขาวงจันแดง นี่ก็มาส่งเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็ ส่งเสร็จแล้วก็จะกลับ โอ้โหนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ทำงานในป่าในเขาก็สนุกดี เขาก็สวยงาม เดี๋ยวนี้ก็ทำไร่อ้อยไร่มันเป็นหลัก บรรยากาศดีครับภูเขา สมัยก่อนก็เคยอยู่ ทำงาน แถวดอนดอนดอนเมือง อยู่กรมแพทย์ทหารอากาศ ผู้คนเยอะแยะ แต่ก็วุ่นวายมาอยู่อย่างนี้ก็ มีแต่ชาวบ้านต้นไม้แล้วก็ภูเขา ก็สบายใจอีกอย่างหนึ่ง วันๆก็ สมัยก่อนคุยกับคนทั้งวัน เดี๋ยวนี้ก็คุยกับต้นไม้คุยกับหมามั่งอะไรไปเรื่อยเฉย ก็สนุกดี แถวลพบุรีนี่เขาก็ เลี้ยงวัวนมนะครับเลี้ยงวัวนมเป็นหลัก เลี้ยงวัวนม อันนี้ก็เป็นวัวนม ก็รู้สึกว่าสบายใจครับเห็นต้นมงต้นไม้ ในป่าในเขาก็สนุก มองมาวิวนี่เยอะวิวสวย วิวภูเขา แล้วก็ภูเขาไกลๆก็เขาก็จะติด กังหันลมแถวเนี้ย ติดกันกังหันลมประสิทธิ์กระแสไฟฟ้า แถวนี้เกือบทุกบ้านเลยนะครับก็จะเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวกันเยอะ เลี้ยงวัวทำอ้อยทำมัน สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับเขาก็จะมีทำฝ้ายด้วยข้าวโพดด้วยเดี๋ยวนี้ก็ข้าวโพดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยทำกันแล้ว แล้วก็ฝ้ายก็ไม่มีเลย ไม่มีทำฝ้ายหายาก มองไปตรงไหนก็มีแต่อ้อยกับมัน อ้อยกับมัน มันมันภูเขานะครับทางลงขับรถลงภูเขานี่ก็ ก็สนุกดีครับ ก็ต้องเบรกให้เก่งหน่อย ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพอดีก็เลยไม่ค่อยมีรถวิ่ง แต่ถึงตอนเช้าก็ไม่มีรถวิ่งอยู่ดี บ้านแต่ละบ้านเนี่ย อันนี้ก็ติดเขาวงจันแดงนะครับ ทำไร่ทำอะไรกัน เลี้ยงวัวแทบทุกบ้านครับ ส่งวัว ก็ไป ขับรถผ่านก็มีแต่ไร่อ้อย ไร่อ้อย สนุกไปครับสนุกไป ทางก็ทุลักทุเล บ้าง ก็พอดีมีรถโฟร์วีลครับ ชาวบ้านเขาก็เรียกว่ารถยกสูงนั่นเอง เห็นแล้วก็สดชื่นครับเพราะปกติเป็นคนที่ชอบต้นไผ่ต้นมะพร้าวมองไปก็มีต้นไผ่ต้นมะพร้าวเยอะ แล้วก็ นึกถึงสมัยเด็กๆเพราะว่าก็เคยทำไร่อยู่อยู่กับพ่อในไร่ ที่ตากฟ้า ลำพยนต์ บรรยากาศก็คล้ายๆกัน ขับไปในป่า มีวัด ก็ มันก็เหมาะดีสำหรับคนที่ชอบหลีกหนีความวุ่นวาย ไม่ต้องเจอรถติดเหมือนในกทม ขับรถนี่ไม่มีเลยแต่ก็ขับมานี่มีคันเดียวเลยนะครับ เป็นกรุงเทพนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรปาดนงปาดหน้ากัน